เชิดฉิ่งศุภลักษณ์ ผู้ถ่ายทอดท่ารำ อาจารย์อรอุมา สุขิตโภคากุล แสดงโดย นางสาวนุชลาบัลลังกุล การแสดงชุดเชิดฉิ่งศุภลักษณ์ อยู่ในการแสดงละครในเรื่องอุณรุท ตอนศุภลักษณ์วาดรูป บทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช กล่าวถึงเรื่องราวที่สืบเนื่องมาจากพระไสยเทพารักษ์ได้อุ้มสมอุณรุทกับนางอุสา ณ ปราสาทเมืองรัตนา แล้วพาอุณรุทกลับไปพักแรมในป่าเดิม ฝ่ายนางอุสาเมื่อตื่นขึ้นมาไม่พบอุณรุท ก็เศร้าโศกพระทัย จนนางศุภลักษณ์หนึ่งในพระพี่เลี้ยงทั้งห้า สังเกตเห็นและเฝ้าปอบถาม นางอุสาก็เล่าให้ฟัง และขอให้นางศุภลักษณ์ช่วย ด้วยรู้ว่าศุภลักษณ์เป็นผู้มีความสามารถในการวาดรูป และอิทธิฤทธิ์ในการเหาะไปในอากาศ นางศุภลักษณ์จึงรับอาสาออกติดตามให้ แต่นางอุสาเองก็ไม่ทราบว่าชายที่เข้ามาเป็นผู้ใด นางศุภลักษณ์จึงไปวาดรูปเทพยดาทั่วทั้งสวงสวรรค์ และกษัตริย์ทั่วทุกเมือง เชิญรับชมได้แล้วค่ะ